ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเปิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงเวลาของทุ่มน้องวันนี้ก็ อ่าเป็นไงนะครับหวยลาวก็ผมไม่สา ทำให้สมาชิกผิดหวังเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นบนนะครับและก็ล่างหวยลาวก็ สมาชิกที่แอดเข้ามานะครับทาง แอด พี เจ็ด เนี่ยนะครับเป็นไงครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยไทยนะครับหวยอาจารย์เปิ้ลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับช่วงนี้โอ้โหมาแรงเหลือเกินนะครับใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่ติดตามแอปเปิลเนี่ยนะครับ ใครที่ติดตามแอปเปิลเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหช่วงนี้เนาะกระแสนี่ต้องบอกเลยว่า ลบเลือนไม่ได้แล้วครับมาแรงเหลือเกินนะครับช่วงนี้กระแสของผมก็ต้องขอบคุณนะครับจริงๆแล้วนะครับมี เอฟ ซี ที่ คอยให้กำลังใจเนี่ยนะครับมันถึงตัวเลขถึงได้ทำงานออกมาในรูปแบบที่บอกว่าเป๊ะนะครับเอาละครับฉะนั้นวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นี่ชุดเก่าจำได้ไหมครับใครจำได้แล้วก็ตอนแรกผมก็ยังงงอยู่เอ๊ะ นะครับเห็นสมาชิกขอมานะครับบอกว่ายังได้ชุดเก่าชุดนี้แอปเปิลว่างั้นอ้าวผมก็เลยไปค้นดูอ้าว แสดงว่าหวยเนี่ยนะครับมันปรับแค่บวกหนึ่งเข้าไปตัวนั้นตัวเดียวผมก็เลยว่าอ้าวมันใช้งานได้ผมก็บอกงี้ใช่ครับเขาบอกงี้ผมก็เลยนำชุดเก่ามาลงแล้วก็เทียบให้กับชุดใหม่นะครับเอาละครับใครที่อยาก รวยนะครับพูดเข้ามาเลยนะครับผมแอด เดี๋ยวผมจะมีเกมนะครับให้เล่นแน่นอนครับใครที่แอดเข้ามาเนาะตรงนี้เห็นไหมครับ เอาละครับสมาชิกที่แอดเข้ามาได้ทาง แอด พี เจ็ด เนี่ยนะครับเดี๋ยว อ่าไม่ไปนี้แหละเนาะเดี๋ยวผมจะมี เกมแล้วก็มีของรางวัลนะครับมาให้กับสมาชิกที่แอดเข้ามานะครับถามเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขแล้วก็พูดคุยนี่นะครับตรงนี้คือกำลังใจที่ดีที่สุดเชื่อไหมครับว่า สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่เนี่ยนะครับที่ไม่เชื่อลองดูนะครับไม่เชื่อลองดูนะสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้เลยลาวผมยังรับปากว่าลาวไทยเนี่ยนะครับผมจะจัดให้แบบแม่นๆต่อไปนี้นะครับเป็นไงครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวไทยก็รับทรัพย์กันอีกแล้ววันนี้เอาละครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะ ไปต่อเลยนะครับวันนี้มา นี่คือหวยสูตรเก่านะครับ หลายท่านขอกันเข้ามานะครับสูตรนี้เป็นหวยสูตรเก่าที่งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผมลงให้ทุกคนก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่านะครับในส่วนของงวดเก่านะครับคือแปดสองหกนะครับที่มันได้ ถึงนั้นน่ะนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับ แปดสองหก นะครับผมจะลงชุดนี้ นะครับให้กับสมาชิกต่อเลยนะครับเป็นหวยสูตรเก่านะครับแต่สูตรยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าผมจะเพิ่ม นะครับในส่วนของตัวหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับแค่ตัวเดียวนะครับ เอ่อสี่แปดสองเนาะ สี่แปดสองนะครับเก้าหกสอง แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับสมาชิกที่ถูกหวยลาวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะไลฟ์สดนะครับอาจจะไลฟ์ลงทางช่อง YouTube นี่แหละนะครับเดี๋ยวต่ออ่าคอยดูนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมี ไลฟ์ส่วนของจริงๆแล้วสูตรลาวนี่โอ้โห คือต้องบอกเลยว่าสมาชิกที่ ในทาง Facebook จะรู้เลยนะครับว่าโอ้โหหวยเบิร์เนาะหวยลาวเนาะยิ่งกว่าอะไรเลยอะเดี๋ยวนี้นะครับเข้าแบบ หกนะครับเป็นแปดบวกกันสี่ครั้งครับผมนะแล้วก็หลัก สิบจากนั้นบวกสองของที่นะครับ สอง สี่ หก แปดนะครับแปดบวกหก สิบสี่ สิบสี่บวกสองนะครับเป็นสิบหกฉะนั้นเนี่ยนะครับใส่เลขหก และเลข เจ็ดนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้หลักร้อยสองตัวนะครับ ไปดูหลักสิบกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ สี่บวกสี่นะครับต้องขออภัยด้วยเลขแปดไม่ใช่นะสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกนะครับเป็น สิบสี่ เฮ้ยหวยมันจะไม่จะมีชุดเดียวมันออกนะครับเป็นสิบสี่หลักหน่วยของเราก็คือแปด บวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้านะครับ นี่ครับ สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดนะครับเท่ากับยี่สิบหก คืออย่างนี้ผมอยากจะบอกเหลือเกินว่าใครที่หาสี่หกหาให้ได้เลยนะ มันโอ้โหมันงวดนี้แปลกไหม นะครับเอาละครับฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่รอลงให้แล้วนะครับ โอกาสเบิ้ลมีไหมเบิ้ลนี่แหละปัญหาจะเกิดขึ้นอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะนะ นะครับมันก็มีแค่นะเจ็ดสี่หกนะครับผมแล้วก็หกสี่หกนี่คือหวยสูตรเลขคำนวณชุดเก่าอ๋อสำคัญเลยนะครับผมนะตัดเล่นนะครับสี่หก นะ นะครับอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับสี่หกกับสี่เจ็ดเนี่ยแต้มจะไล่เลย นะครับเอาละครับเห็นเลยนะครับชุดเก่าลงไปแล้วต่อไปผมจะ นำพาทุกท่านเนี่ยนะครับจับต่อกับทีเด็ดเลขเด็ดเปิลนะครับ ไปดูครับว่าผมจะจับโอ้โหเม็ดเดียวอีกด้วยนะครับ อ่ะไปดูนะครับ หวยสูตรเลขคำนวณเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกหก สิบหกนะครับสิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสิบสามบวกสามนะครับเป็นสามสิบหกให้เราใส่เลขหกครับ และก็หลักหน่วยของเราก็คือ เก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้า ห้าบวกสอง นะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่นะครับเป็นสิบสอง เอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเม็ดเดียวก็คือเม็ดเดียวไปเลยครับผม หก สอง เอาละเห็นไหมครับ มา นี่ต้องบอกเลยว่าหวยนี่นะครับสูตรเนี่ยมันผมว่าน่าจะมีอะไรที่แบบ คือมันโอเคอะนะครับผมผมว่ามันโอเคน่าจะหัวโอเคกว่าทุกๆหวยเนาะหวยคำนวณทุกคนบ้าไหมนะครับ อ่าไปดูต่อนะครับงวดที่สองของเราก็คือหกบวกแปด สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหก สิบหกบวกสามนะครับเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามเป็นยี่สิบหกนะครับก็ใส่เลขหกไปเลย เห็นไหมครับทีนี้ไปดูหลักหน่วยของเรานะครับก็คือศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกห้านะครับผมเป็นสิบห้า นะครับ จัด หกห้านะครับผมเม็ดเดียวอีกแล้วนะครับ ได้เม็ดเดียวอีกแล้วนะครับผมที่ หกห้านะครับ เอาละ ถูกอีกแล้วเป็นงวดที่สอง ไปดูงวดล่าสุดของเราเลยนะครับกับทีเด็ดเลขเด็ดแอปเปิลนะครับหวยสูตรเลขคำนวณชุดสองตัวบนนะครับชุดนี้เจ็ด หก แปด สิบห้านะครับยี่สิบนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด สามสิบสาม สามสิบสามบวกสามนะครับเป็นสามสิบหกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับชุดเก่าก็ลงไปแล้วนะครับเทียบชุดใหม่ให้อีกผมว่าเนี่ยนะสูตรทุกสูตรถึงแม้มันจะเยอะถ้าไม่ชนเราสามารถที่จะเก็บนะครับตรงนี้เซฟเก็บไว้ได้เลยนะนะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเก็บศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้านะครับเป็นสิบสอง แอปเปิลอีกแล้วนะครับยังไม่เคยพลาดเลยนะครับทีนี้ นะครับเม็ดเดียวที่ หก สองนะครับเห็นไหมครับ เอาล่ะฉะนั้นเนี่ยนะครับหก สองเดี๋ยวผมจะนำพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปลุ้นในส่วนของเลขชุดสองตัวบนตรงๆนะครับนี่คือทีเด็ดเลขเด็ดแอปเปิลนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับสมาชิกนะครับหวยลาวแตกทั้งบนทั้งล่างเลยครับแอปเปิลจัดให้อีกเหมือนเดิมนะครับ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองนะครับผมเป็นแปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่เลขหนึ่งครับ นี่คือชุดหลักสิบไปดูหลักหน่วยกันต่อนะครับ แปดนะครับบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้านะครับเป็นยี่สิบหกเอาละครับไม่พูดเยอะแล้วใช่ไหมครับหาล็อตให้ได้ที่หนึ่ง หกนะครับนี่คือที่เด็ดเลขคำนวณนะครับหวยสูตรชุดสองตัวบนนะครับกับ แอปเปิลนะครับที่นำพาทุกคนเนี่ยนะครับ ไปลุ้นในส่วนของเลขเสี่ยงโชคนี่คือหวยสูตรเลขคำนวณนะครับที่ต้องบอกเลยว่าหวยสูตรเลขคำนวณนี่เป็นหวยที่แม่นนะผมว่านะนะครับโดยเฉพาะ ติดตามผลงานนะครับสามารถที่จะค้นหาดูได้นะครับทางย้อนหลังได้เลยเนาะตรงนี้กล้าการันตีได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยไทยเนาะอยู่กันมาก็หลายปีฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขมากมายเห็นชุดนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งหกกับ ชุดเก่าที่ผมนะครับลงให้ก่อนหน้านี้เอาละเดี๋ยวนะชุดเก่าไปไหนเอ่ย อ่านี่ไงครับ หวยชุดนี้นะครับจะเป็นหวยชุดเก่านะ นะครับหลายคนคงจะเห็นแน่นอนนะครับลงโพสต์ที่แปดสองหกก็มีสมาชิกขอมาผมก็เลยจัดจุดจัดให้นะครับเห็นไหมครับได้หกสี่หกแต่ผมต้องบอกก่อนว่าหนึ่งนะครับการเล่นเลขเนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่าหวยเปิ้ลเนี่ยสังเกตดูง่ายว่าจะมีแต่หกเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จับจุดได้เลยนะอย่าลืมนะครับผมแสดงว่าหกยังอยู่หรือไม่ตรงนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะแต่จริงๆผมมั่นใจนะทุกคนมั่นใจไหมทุกคนว่าคิดเหมือนกันกับผมไหมเอาล่ะถ้าต่างคิดก็ต่าง เนาะแต่ถ้าคิดเหมือนกันเรามาลงขันด้วยกันว่าหกต้องมีจริงไหมทุกคนเนาะถ้าหกมีเราก็จะเล่นหนึ่ง หกกับ อ่าสี่ หกนะไปก่อนเพราะว่าผมลงให้ก่อนอันนี้สำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากมายนะครับและก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งเนาะทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะถูกหวยลาวผมนี่โอ้โหนะเป็นต่อเนื่องกันไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ